ยังอยู่ที่ไต้หวันนะคะแต่ว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเป็นเหตุสะเทือนใจเนี่ยเขาบอกว่ามีเหตุเพลิงไหม้รุนแรงแล้วก็ลุกรามอย่างรวดเร็วณร้านซ่อมรถยนต์แล้วก็ขายยางรถยนต์บนถนนนะที่ไต้หวันเนี่ยคือเหตุการณ์เขาบอกแบบนี้นะคะพอเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งเหตุเนี่ยก็ไปถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่านะก็มีผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยแปดรายด้วยกันมีผู้ใหญ่สี่คนแล้วก็มีเด็กสี่คนคือบ้านหลังนี้แล้วก็ร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นบ้านเหล็กปูพื้นด้วยไม้พอมันเกิดเพลิงเปิดเพลิงไหม้แบบนี้เนี่ยมันก็เลยพังถล่มลงมานะคะทำให้คนที่อยู่ชั้นสองแล้วก็หล่นลงมาจากบ้านด้วยขณะเดียวกันเนี่ยพอไปสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยปรากฏว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ลูกชายของเจ้าของร้านเนี่ยนะคะที่ชื่อว่าเฉินหยางเซียงเนี่ยทะเลาะกับแม่ทะเลาะกันด้วยเหตุผลที่ว่าใครจะเป็นคนล้างจานแล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่อยากล้างจานแล้วก็โมโหหงุดหงิดก็เลยออกจากบ้านไปพอออกจากบ้านไปเนี่ยตัวของเฉินยางเซียงเนี่ยก็ออกไปซื้อน้ำมันเบนซินแล้วก็กลับมาจุดไฟเผายางด้วยความโกรธและปรากฏว่าวัสดุต่างๆที่มันอยู่ในร้านหรือว่าในบ้านเนี้ยมันทำให้จุดไฟขึ้นมาค่อนข้างง่ายท้ายที่สุดก็เลยเกิดระเบิดเกิดขึ้นนะคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์ใกล้ๆบ้านเนี่ยก็เล่าให้กับทางด้านของเจ้าหน้าที่ฟังบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีปัญหากับแม่มาตลอดแล้วก็ล่าสุดนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็มีการควบคุมตัวเขาเอาไว้แต่ว่าคงจะต้องมีการสืบสวนคดีถึงเรื่องของการวางเพลิงแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่จีนกันหน่อยแล้วกันนะครับบริษัทการรถไฟแห่งประเทศจีนจำกัดหรือว่า China State Railway Group เนี่
thousand seven hundred twelve kilometer railway line looping around the country's largest desert.
ยได้ ออกมาเปิด เผยนะครับว่า เวลา นี้เนี่ยเส้นทางรถไฟวนรอบทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดของจีนนะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยคือทะเลทรายทากรามากันนั้นเนี่ยครับนี่ฮะเส้นทางรถไฟที่สร้างรอบทะเลทรายแห่งนี้ตอนนี้เนี่ยความยาวทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง กิโลเมตรนั้นเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็เปิดใช้งานแล้วด้วยคุณผู้ชม เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ทะเลทรายแห่งนี้เป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดนะครับและก็เป็นทะเลทรายขนาดใหญ่อันดับสองของโลก นะฮะ ซึ่งพวกเขานั้นเนี่ยครับก็สร้างเส้นทางรถไฟเนี่ยครับเข้าสู่เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนนะครับทางรถไฟระยะทางเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง กิโลเมตรแต่ว่าในส่วนที่มันทอดอยู่เฉพาะในส่วนของทะเลทรายนั้นเนี่ยแปดร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร
อืม
นะ
ค่ะ
เริ่มสร้างเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับทอดยาวทางตะวันออกจากเมืองเหอเถียนสู่อำเภอรั่วเชียงตามแนวขอบใต้ของทะเลทรายทากรรมกันโดยร้อยละ หกสิบห้า ของเส้นทางรถไฟอยู่ภายในพื้นที่ทะเลทรายนะคุณผู้ชม เขาบอกว่ามีสะพานทางรถไฟเนี่ยห้าแห่งถูกสร้างขึ้นบนผืนทรายคิดเป็นระยะทางรวมเนี่ย สี่สิบเก้าจุดเจ็ด กิโลเมตรก็จะช่วยยกระดับทางรถไฟสายดังกล่าวเพื่อป้องกันผลกระทบที่เกิดจากพายุทรายด้วย สำหรับการเปิดใช้งานทางรถไฟสายนี้เนี่ยจะทำให้รถไฟสามารถแล่นวนรอบทะเลทรายได้อย่างสมบูรณ์เป็นครั้งแรกของโลกอีกทั้งยังอำนวยความสะดวกด้านการเดินทางแล้วก็ขนส่งสินค้าท้องถิ่นของซินเจียงอย่างเช่นฝ้ายวอลนัทพุทราแล้วก็แร่ธาตุเนี่ยนะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยทะเลทรายนี้นะครับเคยมีการตัดถนนผ่านแล้วด้วยนะฮะ
ค่ะ
คือเป็นทางด่วนตัดผ่านมาแล้วเส้นหนึ่งนะครับตอนนี้มีการตัดเส้นทางรถไฟแล้วก็เสร็จเรียบร้อยระยะรวมทั้งหมดเนี่ย
อืม
สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง กิโลเมตร
อืม
นะฮะ คุณผู้ชม ความสุดยอดของจีน
ใช่
ไอ้เส้นทางที่เป็นทางด่วนเนี่ยนะที่ตัดผ่านทะเลทรายเนี่ยเขาก็ไปทำวิธีการเนี่ยไม่ให้ทรายเนี่ยมันพัดเข้ามาสู่ทางด่วนเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ไปปลูกต้นไม้ในทะเลทราย
อา
วิธีการของเขาเนี่ยก็คือเอาฟางเนี่ยไปใส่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 ร้อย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 เพื่ออุ้มน้ำเวลาฝนตกแล้วก็ปลูกปลูกต้นไม้
อืม อืมโอ้โฮเนี่ย
นะ ทำเป็นกำแพง ในการที่จะกันทราย
ค่ะ
จีนพัฒนาไปไกลมากคุณผู้ชมครับ
พูดถึงเรื่องของ